เยี่ยมผู้ประกอบการสนับสนุนรายการโดย Vitas GPS ทุกการเคลื่อนที่ของรถจะอยู่ในมือคุณสนใจติดต่อ0989361800 Max ได้กากทองคำและ Miracle Water น้ำตกหน้าจาก The Moon. เดอะมูนเผยผิวใหม่กระจ่งางใสตลอดกาล สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือ f e c o o o t k e Moon s k n n c r r e Ambassador 094-695-9111 094-695-9111 w w w d e e m o o n s k i n c a r e c o m ขเข้าสู่ช่วงที่3ของรายการค่ะร่วมทามร่วมทำเยี่ยมผู้ประกอบการนะคะวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเ,เรามีในส่วนของขั้นที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะต้องห้ามพลาดเลยเพราะว่าในยุคข,ของโลกไซเบอร์นะคะโลกออนไลน์แบบนี้ค่ะมันสําคัญมากๆเลยสําหรับผู้ที่ทําธุรกิจนะคะวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก เจ้าของศูนย์สถาบันนะคะไอที IT แม่บ้าน,นะคะ่ะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะขอต้อนรับคุณสุวรรณาสมณะค่ะแล้วก็คุณพัชรินนามาค่ะสวัสดีค่ะ,ะค่ะคุณเจกับครูตุ๊กี้นะคะอีกแล้วอีกแล้วนะคะเรา <c oughs> จะพบคุณเจเป็นประจําเลย <c oughs> นะคะ <c oughs> เพราะว่าคุณเจจะนําเรื่องราวดีๆเนี่ยมาบอกกับเราสําหรับท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็อยากจะเริ่มธุรกิจนะคะธุรกิจใหม่ๆนะวันนี้คุณเจคะวันนี้มีเรื่องราวดีๆอะไรมาบอกเราบ้างก็ วันนี้นะคะเ,เราจะมาแนะนําในส่วนของท่านที่สนใจที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับการถ่ายของออนไลน์นะคะการสร้างสื่อโฆษณาออนไลน์จริงๆแล้วการสร้างสื่อโฆษณาออนไลน์นะคะก็ต้องเริ่มต้นจากความรู้ที่ถูกต้องและถูกวิธีนั่นคออือแรกเริ่มก็คือว่าการใช้เครื่องมือให้เป็นก่อนค่ะจริงๆแล้วการถ่ายอ,ออนไลน์คุณไม่พ้นเลยที่ต้องใช้โน้ตบุ๊กนะคะแต่ว่าบางครั้งเวลาที่ เจ้าของกิจการเนี่ยมาเรียนกับเราอะค่ะหลายๆคําถามชอบชอบชอบเริ่มต้นจากเออพอดีพี่ไม่รู้เรื่องคอมเลยแล้วก็ไม่รู้จะทํายังไงแล้วก็เรียนแล้วจะเรียนครั้งเดียวหรืจะได้ไหมคือเขามีคําถามตลอดเวลาค่ะว่าเขาจะไหวไหมเพราะว่าอายุ40-50แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ก็หนีไม่พ้นละที่ต้องเอ่อคเขาเรียกว่าขยายกิจการจากโลก ออฟไลน์เป uh, ็บออนไลน์แต่ว่าเริ่มต้นไม่เป็นนะคะไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอ๋อ oh. ถ้าเริ่มต้นไม่เป็น <c oughs> คือตั้งแต่จับเมาส์ไม่เป็นเลยเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เป็นเลยก็สามารถมาเรียนรู้ที่ไอทแม่บ้านได้เลยก็ <c oughs> ต้องมาหลายๆครั้งหลายรอบหน่อยนะคะมากินมานอนเลยก็ได้จริงๆมกีมานอนเลยใช่ไหมเพราะว่าไอทีแม่บ้านนี่คอนเซ็ปต์คือเป็นบ้านของเราอยู่แล้วใช่ค่ะบรรยากาศสบายๆไม่กดดันนะคะค่ะคุณจะเจอคุณจะเจอกลุ่มเจ้าของกิจการหรือว่ากลุ่มคนที่ต้องการอยากหารายได้ออนไลน์ต่างๆที่บาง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 ท่านเนี่ยความรู้อาจจะอาจจะต่ำกว่าศูนย์หรือไม่เป็นเลยหรือเริ่มต้นอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะวันนี้เรามีทางแก้ค่ะเรามีทางแก้อยู่อืมค่ะในส่วนของคุณคุณตุ๊กกี้ล่ะคะ ตุกี้นี่สอนทางด้านไหนคะคือจริงๆแล้วตุกี้จะคอยช่วยช่วยลูกค้าค่ะประมาณว่าคลายความกังวลว่าถ้าเกิดว่าเขาเรียนไปแล้วคือจําไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะอยากกลับมาทบทวนอยากถามก็ยินดีเลยค่ะเพราะว่าหนึ่งลูกค้าหลายคนก่อนที่จะมาเรียนจะาก,กังวลอยู่เรื่องนึงก็คือแบบถ้าเรียนไปแล้วรอบเดียวจําไม่ได้ทํายังไงคือคไม่รู้ว่าจะไปเรียนแล้วจะเสียตังเปล่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะคืออยากอยากมาเรียนแล้วอยากได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็ ตรงนี้ค่ะไม่ต้องกังวลเลยค่ะสบายใจได้เราก็มาเรียนได้เลยเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าเรียนไปแล้วจำไม่ได้ก็มาทบทวนได้ตลอดเวลาอ๋อก็เหมือนกับว่าเราเรียนไปแล้วคอร์สปกติกับครูเจเรียนไป10 20หัวข้อจําได้แค่สองหัวข้อเหลืออีก18หัวข้อทํายังไงก็มาเรียนรู้ต่อที่คุณครูทุกี้ได้ค่ะมาเรียนเสริมได้ค่ะเพราะว่าเราเริ่มเรียนตั้งแต่ส10บโมงครึ่งจนหกโมงเย็นนะคะแล้วก็เรียนแบบ เข้มข้นมากหนักมากเลยบางครั้งคําสั่งค่อครั้งจะค่อยๆยากขึ้นตามเพราะฉะนั้นบางท่านก็จะตามไม่ทันนะคะก็มีบางครั้งบางที่หลุดไปเขาจะมาถามว่าเอถ้าเกิดเขาเขากลับไปแล้วลืมทายังไงบอกว่าถ้านต้องเรียนซ้ำสิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้อาจะก็จะเป็นนั่นเองค่ะค่ะเห็นบอกว่าในส่วนของที่คุณครูตุ๊กี้สอนนี่สถาบันอื่นนี่ไม่มีมีที่ไอทีแม่บ้านเท่านั้นใช่ไหมคะในการของการมาสอนการเรียนซ้อมอะไรนี่ซ่อมซ่อมค่ะใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ค่ะที่ตมาเนซ่อมดีจะเป็นกลุ่มบุคคลประเภทไหนอะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีะน่าจะเป็นกลุ่มผู้ประกอบการค่ะที่ทอายุมากแล้วคือแบบจำไม่ได้แน่นอนเรียนครั้งแรกอ่างเงี้ยค่ะก็จะกลับมาทบทวนค่ะแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ฉันต้องได้ฉันต้องเอาให้ได้คือครั้งเดียวไม่ได้ไม่เป็นไรฉันจะสิบครั้งก็ได้หรือห้าครั้งก็ได้อะไรเงี้ยฉันต้องเป็นเลย้ยเขาจะกลับมาเรื่อยๆค่ะล้วก็โทรมาถา,ามบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าสอนจนเป็นแหละมาที่เนี่ยใช่ไหมคะ,ะค่ะแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้บอกว่าเป็นผู้ที่มีอายุมากขึ้นมาหน,น่อยเดินใช่ค่ะใช,ใ,ชใช่ไหมค่ะตรงนี้ถ้าคุณครูตุ๊กกี้นี่คือเออเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีความอดทนใช่ไหมต้อง,งต้องใจเย็นค่ะเพราะว่าบางทีเราเรารู้แหละว่าเขาไม่รู้ตรงเนี้ยแต่บางทีเราบอกไปแล้วเขาตอนเช้าเขาจำได้อยู่แต่ตอนบ่าย judgment, เขาลืมแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถามอีกคําถามเดิมเดิมเลคะซึ่งเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็ คือแบบค่อยๆบอกเขาเค่ะถ้าจําไม่ได้คือเราต้องเข้าใจว่าเออถ้าเขารู้แล้วเขาจะไม่ถามแน่นอนเ้ยค่ะต้องใจเย็นแล้วค่อยๆบอกค่ะเราก็ต้องมีวิธีบอกที่แบบบอกพี่เออย่างนี้สิวิธีง่ายๆนะทางร้านนะพี่ต้องจําแบบนี้มันเป็นเทคนิคนะหนออูใช้อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็บอกเขา<อ>คือคือ,ค,อคือเราก็ก็คเคยเป็นในส่วนตรงนี้มาก่อนคือเราก็จำไม่ได้เหมือนกันเนะะียค่ะก็เข้าใจค่ะมีเคสอะไรที่แบบว่า หนักๆยากๆไหมคะแบบซ้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอมืมาประจําเลยคนนี้อย่างเงี้ยคะอ๋อไม่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแบบคือทีแรกเขาจะโทรมาก่อนโทรมาก่อนหรือไลน์มาถามอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้คําตอบไปแต่บางทีเขาอยากถามมากกว่านั้น mm. เขาจะมาเรียนทั้งวันเลย mm. ถ้าเกิดเขามาเรียนทั้งวันยังไงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วคะ่ะเพราะว่าหนึ่ง mm. เขาเขาทำไปด้วยเขาจะไม่ได้ตรงไหนเขาจะถามเลย mm. ค่ะถ,ถามเลย mm. ก็ก็บอกแล้วเขาก็ทําพอทําแล้ว่าทําได้ก็ผ่านแต่ถ้าเกิดไปไป ไปตรงจุดที่เขาทำไม่ได้จริงเขาก็จะถามค่ะมนียค่ะอย่างคอร์สที่ครูเจสอนนะคะปกติแล้วในคลาสหนึ่งคอสประมาณกี่คนนะคะก็แล้วแต่นะคะก็คือคอสหนึ่งกับคอรสสองก็คือเอส f a โอเฟซบุ๊กกับเอสเอโอของกูเกิลเนี่ยก็จะสูงสุดคือ15ท่านนะคะ,คะถ้าถ้าน้อยสุดก็ประมาณสัก6-7ซึ่งจริงๆแล้วไม่แน่ใจก็คือในคลาสนันนะอาจจะมีคนที่เก่งกับคนไม่เก่งปนกัน คนที่ไม่เก่งก็อาจจะตามคนไม่เก่งไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะกักคนที่ไม่เก่งไว้ให้เขามาเรียนครั้งหน้านั่นเองค่ะพอเรียนเยอะๆ15คนบางคนมีปัญหาไม่กล้าที่จะถามหรือว่าตามไม่ทันด้วยอย่างนี้ก็ไม่กล้าที่จะถามอะไรอย่างนี้ก็ต้องมาเรียนซ่อมก็เลยจะมีฝ่ายของคุณครูทุกกี้ที่คอยจะสอนกลุ่มของคนกลุ่มนั้นอยู่ใช่ใ่ไหมคะอืมค่ะแล้วของในส่วนของคอร์ส คอสของคุกิกเจเนี่ยมีเยอะมากขนาดไหนคะตอนนี้คือจริงๆแล้วเราเป็นสถาบันสอนการตลาดออนไลน์นะคะก็จริงๆแล้วเราสอนอาชีพอาชีพนักการตลาดออนไลน์ซึ่งต่างประเทศเนี่ยเขาค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องนี้มากก็คือภาษาอังกฤษมันเรียกว่า marketing online manager นะคะแต่บางไทยก็น่าจะเป็นปลายันไทยก็จะเป็นนักการตลาดออนไลน์นะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้ที่อนข้งชัดเจนเนี่ยก็สามารถเอาความรู้เนี้ยไป ไปในส่วนของโปรโมทสินค้าหรือโปรโมทธุรก,กิจของตัวเองได้หรือแม้กระทั่งไปรับจ้างก็ได้ซึ่งสามารถทำรายได้มหาศาลเลยนะคะออตอนนี้เรามีเปิดสอนอยู่ค่อนข้างจะเกือบทุกระบบเลยที่ที่เป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น SEO Facebook คือคอสหนึ่คอรสสอคือ SEO blog Google นะคะสาม SEO fanpage Facebook fanpage นั่นเองนะคะส่วน4 SEO Google keyword ค่ะหในส่วนของไลนะคะห ในส่วนของเว็บไซต์ WordPress นะคะเก็คือตัดต่อ y o u t u b e 8ในส่วนของการตกแต่งรูปภาพนะคะส่วน9ก็ในส่วนของคอมที่เกี่ยวกับเรื่องของ SEO เอ SM e เอ a r อ u สตาร์ทนะคะแล้วก็ในส่วนของ Instagram ด้วยตอนนี้ก็มีอยู่10สิบหลักสูตรนะคะแต่นาคตเนี่ยน่าจะกลายเป็น20นะคะกำลังที่จะเริ่มขยายอยู่ oh. เรียกได้ว่าออนไลน์ทุกประเภทเลยสามารถมาที่นี่ะมาเลยโอ้โหมาที่นี่ได้หมดเลยนะคะอยากจะเรียน Facebook, Line, Instagram, YouTube เว็บไซต์ก็มีสร้างเว็บไซต์ก็ได้นะคะหรือเพจร้านค้าเพจธุรกิจหรือว่าโฆษณาเว็บบอร์ดแม้ทั้งการซื้อโฆษณาของ Facebook ของ Google คุซื้อเป็นคุณก็าเรียนที่เราก็ได้นะคะก็น้องน้องถ้าเกิดเรียนแล้วบางบางระบบเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยน,น้องตุ๊กกี้จะเป็นคนช่วยช่วยดูแลในส่วนของคุณที่เรียนแล้วตามไม่ทันนะคะในส่วนของคอร์สหนึ่งและคอร์สสี่ถ้าเกิดคุณผ่านคอร์สหนึ่งและคอร์สสี่ไปแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มกลายเป็นมือาชีพละเพราะนั้นคุณก็จะพึ่งน้องตุ๊กกี้แล้วนะคะเีช่วยด็กได้แล้วช่วยเองได้แล้วใช,ใช่ไหมคะ,คะ,ะในแต่ละครอร์สที่ครูเจพูดมาเห็นบอกว่าราคานี่ย่อมเยาวมากก็ถูกกว่าจ้างคะ่ะเพราะว่าคุณจ้างเนี่ยคุณคุณจ้างก็รู้สึกจะหลักหบื่นล้วนะคะแต่มาเรียนเองเนี่ยรู้สึกว่า ราคาของเราก็คุ้มค่าเหนือราคาอยู่เราะว่าหนึ่งคอร์สเนี่ยอยู่ที่3,000บาทในส่วนที่มาเรียนซ้ําเนี่ยต้องขออนุญ,ญาตเก็บค่าจ่ายอี่เดนะะึนค่ะก็คือราคาเพียงแค่ห0 0บาทต่อครั้งนั่นเองนะคะเรียเข้าวเรียงน้ำพร้อมแล้วก็ จะมีน้องตุ๊กี้คอยดูแลอยู่ตลอดทั้งวันเลยเรียนซ้อมนี่แค่500บาทแถมข้าวแถมน้ําพร้อมแล้วก็อยู่ได้ทั้งวันเลยบอกว่าบางคนอยู่เย็นทุ่มสองทุ่มเลยมาตั้งแต่เช้าใช่ไหมคะบางทีบางคนอยู่จนติดอะค่ะอยู่จนเหมือนว่าวันไหนไม่มารู้สึกคิดถึงเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมาบอกว่าอยากเข้าไปจังเลยมีช่วงไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็น้องแม่เข้ามานิดนึงประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับไปขนมให้ด้วย ไได้แว่าตื่นมาอาบน้ําแต่งตัวไปที่ไอทีแม่บ้านดีกว่าอยากจะมาเขาเขาจะมองเราเป็นครอบครัวของเขาแล้วค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของครอบครัวนะคะที่ทํามาแล้วสาหรับไอทีแม่บ้านนี่เปิดมาแล้วกี่ปีคะเออหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีลูกค้าจํานวนเยอะไหมคะก็ตอนนี้เรา เพิ่มเป็นสองสาขาแล้วค่ะสองสาขาแล้วคือสาขาหนึ่งเป็นไอทีแม่บ้านส่วนสาขาสองจะเป็นไอทีพ่อบ้านแทนไอทีพ่อบ้านเป็นยังไงคะมีแม่บ้านก็ต้องมีพ่อบ้านก็ใช่ค่ะพ่อบ้านจะเป็นกลุ่มปปาเข้ามาสอนแล้วก็เน้นๆส่วนของระบบที่รวดเร็วกว่าแล้วก็คอที่มันคอ่อาจจะอัดวันที่สุดนะคะอัดวันที่สุดในเมืองไทยด้วยซ้าจริงๆแล้วคือของเราจะแบ่งแบ่งเป็นเขาเรียกว่าระบบของเบกิเนอร์อินเตอร์มีเดียกับอัดวันเลยอะค่ะใช่เป็นยังไงอะคะ คือคือไปกินเนอร์เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่คือเหมาะสลับท่านที่ซื้อมาขายไปแนะนำว่าคุณเรียนแค่สี่คอร์สก่อนนะคะแต่ถ้ากลุ่มขจ้าเจ้าของธุรกิจเนี่ยน่าจะเริ่มต้นเป็นจาก1ถึง10เลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเป็นเาขาเรียกว่าระดับปโปรก็คืออยาก อยากอยากคุมตลาดหรืออยากสร้างแบรนด์สร้างธุกรกิจในบรอนออนไลน์ให้มันค้นหาเจอเนี่ยก็น่าจะครบทุกระบบเลยที่เราเปิดสอนอยู่แล้วก็สิ่งที่เราเปิดสอนอยู่คือเป็นหลุมของต่างประเทศนะคะหลักสูตรต่างประเทศทั้งระบบเลยด้วยซ้ำเป็นหลักสูตรของต่างประเทศ <S <S ใเลยใช่ไหมคะ <S <S อ๋เอเราเห็นบอกว่าของกูเจโปรไฟล์ของกูเจนี่ก็คือจบมาจากที่ไหนนะคะเยอรมันค่ะแล้วก็เราก็ไปต่อที่อังกฤษด้วยเพราะฉะนั้นหลักสูตรต่างเนี่ยเป็นของต่างประเทศอยู่แล้วนะคะบางทีเจก็มีเพื่อนที่เป็นฝรั่งอยู่เราก็ยังคุยกัน อยู่แล้วก็เอาความรู้มาแบ่งปันกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นศูนย์ที่แน่นเรื่องความรู้เข้าใจง่ายราคาถูกราคาถูกก็ก็พลาดไม่ได้เลยนะคะพลาดไม่ได้ใช่นะคะทีนี้นอยากจะติดต่อคููเจนะคะติดต่อได้ยังไงคะก็เว็บไซต์ไอทีแม่บ้านก็เสิร์ชหาใน Google ได้ก็ได้เลยนะคะภาษาไทยเลยค่ะสระไออ่างทอทหารสรอีสรเอมอม้าไม่เอกแล้วก็บ้านก็บอใบไม้ไม่โท สรารานหนูนะคะหรือไม่ก็บอโทรนะคะ098 49 9593ส่วนอีกเบอร์หนึ่งน้อง,องตุ๊กกี้อ่ะค่ะ095ค่ะ551 5034ค่ะแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งค่ะ090 970 2251ค่ะอ่าค่ะก็ะสามารถที่จะโทรเข้าไปสอบถามได้ะนะคะตอนนี้ตอนนี้อคอร์สที่เรียนอยู่นี่กคือจะเป็นทุกวันทุกวันไหนถึงวันไหนนะคะจริงๆแล้วเราเปิดทุกวันนะคะเปิดทุกวันเลยวันศุกร์ก็คือวันศุกร์เนี่ยจะเป็นคอร์สเกกี่ยวับ เขาเรียกว่าโอเพนเฮาส์แทนก็คือจะสอนฟรีอค่ะเน้นคือตอนนี้เราต้องการที่จะโปรโมทในส่วนของอาชีพและการตลาดออนไลน์อยู่เราจะนำข้อต่างๆไอทีบ้านอนะมามานำเสนอนะคะเป็นความรู้การตลาดออนไลน์ที่ถูกต้องถูกวิธีอยากให้คนไทยมีโอกาสได้รับรู้ในส่วนของความรู้พวกนี้ค่ะค่ะ ในช่วงช่วงช่วงท้ายของของเบรกนะคะเดี๋ยวอยากให้ครูเจนะคะฝากถึงท่านผู้ชมนิดนึงสาหรับใครที่จะทาทาธุรกิจแหละแต่กลัวในเรื่องของการจับเมส์หรือการที่จะเรียนรู้ในในต่อต่อไปอะค่ะเอางี้ให้ตุ๊กกี้เป็นคนเป็นคนดีกว่าเพราะว่าตุ๊กกี้ก็ที่จริงนะคะคือถ้าใจเราอยากรู้จริงๆอะค่ะมันไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้เลยค่ะเดี๋ยววิธีการก็มานะคะก็ก็อย่างน้อยให้คุณคิดว่าไอทีแม่บ้านเนี่ยเป็นเป็นที่ที่แบบ คอยคอยดูแลลูกค้าแล้วเทคแคร์สุดๆแล้วค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาแล้วอ่ะไม่มีทางกลับไปมือเปล่ายังไงก็ต้องได้แน่นอนได้ความ่นแน่นอนค่ะคอให้ใจอย่าท้อแค่นั้นเองค่ะเรียนครั้งครั้งแรกไม่เข้าใจครั้งที่2ก็ได้ครั้งที่สก็ได้หรือถ้าไม่จริงๆก็4ี่ห้าหก็ยังได้ค่ะ,คะเข้ามาได้ตลอดค ได้ได้ว่าไอทีแม่บ้านเตรียมรับมือไว้หมดแล้ว<ช>ไม่ว่าคุณจะมีความรู้พื้นฐานระดับไหนก็สามารถที่จะมาเรียนกับไอทีแม่บ้านได้คือค,คือเราต้องการสอนอาชีพนะคะเพราะว่าอาชีพนี่มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากเลยแล้วถ้าเกิดเขามาเรียนแล้วเขาสามารถนําความรู้ที่เขาเรียนไปไปต่อยอดได้หรือไปหางเงินได้เนี่ยเราจะยินดีและดีใจมากเลยค่ะค่ะก็สามารถติดต่อนะคะไอทีแม่บ้านนะคะได้ที่ไลน์ JAPAN JAH ใช่ไหมคะใช่ค่ะค่ะแล้วก็เบอร์098-469-9593ก็สามารถที่จะติดต่อไปที่ไอทีแม่บ้านได้นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะครูเจและครูทุกกี้มากๆค่ะที่มาแนะนำความรู้กับเราในรายการเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่โอกาสหน้านี่จะมาคุยเรื่องไอทีพ่อ้านกันนะอ่าค่ะเพราะอยากรู้เหมือนกันว่าคอสแอดวานซ์เป็นยังไงมว่าสุดๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเดี๋ยวเรามา,าดูกันนะคะว่าวันเข้าพรรษาเนี่ยความเป็นมาเป็นยังไงช่วงนี้พักสมโฆษณาสักครู่ค่ะ w <Okay. S 3> w w i t m e b a n c o m สถาบันสอนการตลาดออนไลน์ครุบวงจรสนใจติดต่อ0984699593และ0909702251 สนับสนุนรายการโดยมูลลนิธิเพื่อคนขับรถแท็กซี่ Taxi Driver f o u n d a ช i o n